ครับ เพื่อนๆชาวเกษตรกรครับ <coughs> ผมว่า เรามาทำชุดเล็กๆเพื่อเอาไปลองกัน นะฮะบางคนยังไม่กล้าลงทุนเพราะไม่แน่ใจในสินค้าหรือไม่รู้ว่ามันได้ผลดีไหม อ่าเรามาจัดชุดเล็กกัน ชุดนี้ก็เรียกว่าชุดยี่สิบ อ่าสบายๆกระเป๋าตังค์นะครับก็เหมือนเดิม ฮอร์โมนหนึ่งกระเป๋า นะครับ มีฮอร์โมนให้นะหนึ่งอัน ในชุดนี้ฮอยี่สิบ อ่าแล้วก็ยี่สิบใส่ไป นี้ก็ยี่สิบแต่เราก็จะมีแถมไปให้บ้างนะครับ ชุดเล็กๆเอาไปลองลอง หัดทำ นะเอาที่อยู่ใกล้ๆบ้านนะเคาะเคาะให้ฮอร์โมนดูซิว่าแล้วก็ไปเทียบดูว่าน้ำยาง กับกรีด กับเจาะ หรือเอาเจาะ หรือเราจะกรีดเล็กๆดูสักนิ้วหนึ่งน้ำยางมันไหลดีไหมลองดูเอาไปเปรียบเทียบดูนะครับ อ่าก็เป็นชุดเล็กแล้วก็ที่เจาะอีกหนึ่งชุด อ่าฮอร์โมนฮอร์โมนนะครับเนี่ยเนี่ยง่ายๆเอาหลอดออก ปั๊บเวลาประกอบง่าย อยู่ที่บ้านนั่งทำว่างๆก็เหมือนเดิมครับเนี่ยบีบเข้าไป พอเห็นถุงพองๆแล้วก็โอเคครับเนี่ยแล้วก็หัก หักออก ใส่ตัวล็อกเขาหน่อย ครับ แล้วก็ประกอบ หิ้วไปที่สวนเลยครับไปถึงหัดหัดทำสักยี่สิบชุดเอาพันเดียวหนึ่งพันบาท นะครับหนึ่งพันบาท ส่งถึงหน้าบ้านเลยครับ นี่ ประเภทที่แบบว่าอยาก แต่ จะลองเฉยๆว่าเป็นยังไง นี่ครับสำหรับชาวเกษตรกรที่ จะไม่ง้อคนกรีด ลองตรงนี้ก่อนถ้าได้ผลเอาลูกหลานมา มาช่วยกันทำแป๊บเดียวครับ หกโมงก็ไปทำเที่ยงก็ไปเก็บ นะครับ บ่ายสี่โมงก็ไปเก็บที่เหลือก็นอนไม่ต้องตื่นตีสี่ตีห้าตีหกไม่ต้องลองไปหาคนงานงานให้ปวดหัว ทำได้ครับ ง่ายๆเปิดใจ ดูว่าได้ไหมถ้าได้ผลทำต่อถ้าไม่ได้ผลก็ไม่ได้เดือดร้อนนะครับพันเดียว ได้ลองถ้าได้ผลก็ ไม่ต้องง้อคนกรีดแบ่งกันห้าสิบห้าสิบของของเราไปแบ่งทำไมครับ ลูกหลานเราก็มี แล้วก็ไม่ต้องมาโค่นต้นยางแล้วกินกันเป็นมรดกกันไปเลย เพราะว่าการให้ฮอร์โมนก็เหมือนกับการให้ปุ๋ยนี่แหละครับแต่มันเป็นวิธีการที่ทำให้เราดูเหมือนยุ่งยากลองทำก่อน หนึ่งพัน บาท โอเคนะขอบคุณมากครับ